สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องยายแล้มอยากทำจะมาทำต้มยำกุ้งปลาหมึกนะคะ
อืม
ต้มยำทะเลเขาเรียกว่าต้มยำสองสหายค่ะ
อืม เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะ
เครื่องปรุงเราก็มี เราจะมีใส่ เห็ดฟาง
อือหือ
พริก
อืม
มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักชีมะเขือเทศ แล้วก็มะนาวนะคะ น้ำปลา น้ำพริกเผา ผงชูรส แล้วก็คนอร์ต้มยำค่ะ
อือหือ
เราจะทำการเปิดไฟเลยนะคะ
ใช้ไฟแรงไหมเอ่ย
แรงค่ะ
โอเคขั้นตอนแรกเริ่มจากอะไรดีครับ
คนอร์ลงไปครึ่งก้อนก็พอ
ถ้าทำน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ทำน้อยทำมากก็ค่อยใส่เยอะ
ได้
อันนี้ก็คือตะไคร้ที่เราเตรียมไว้ ข่าที่เราเตรียมไว้เราล้างไว้แล้วนะ แต่มันนาน สีสันมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปหน่อยตามกาลเวลานะคะ
สีเข้ม
<laughs> ใช่ หั่นออกมาแล้วก็โอเค ดำเราก็เอาออกเนาะ
ๆอือหือ เราไม่ต้องเอาเปลือกมันออกใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ อย่างนี้แหละไม่มีสารเคมี
อือหือ
ใส่เยอะหน่อยแม่ชอบข่า
แต่ไม่ค่อยชอบเลย
เอาเหรอ
แต่ใส่ได้
เริ่มร้อนแล้วนะ
จะเริ่มใส่แล้วเหรอ
ใส่ข่าลงไปเลย ตะไคร้ขอทุบหน่อย กลิ่นมันจะได้ออกมากหน่อย
อืมนึกว่าทุบมันจะได้หั่นง่าย
ไม่ใช่ เราต้องการ
แต่เข้าใจมาอย่างนี้ตลอด
กลิ่นมันนะคะ
อืม โอ้นึกว่าจะหั่นแบบเป็นซอย
ไม่ค่ะ อันนั้นคือใส่พวก
ๆยำเหรอ
ยำ นี่นะลงแล้ว
อืม แล้วตามด้วยอะไร
เราก็จะมาทำการ
ตำพริกเหรอ
ตำพริกรอเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา
เราไม่หั่นรากผักชีลงด้วยเหรอ
ลงค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะที่เตือน ลืมไปเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่มีวันไหนที่
ไม่ลืม
ยายแลมไม่ลืม <laughs> แม่ครัวเปล่าคะ
อุ้ยใส่ไปทางรากอย่างนี้เลยเหรอ
แน่นอน อย่างนี้แหละ เราก็จะทุบๆหน่อย นะคะ
อ่าฮะ
ลงหมดเลย
อันนี้ก็เริ่มเอาครกออกมาแล้วนะครับ
อุปกรณ์เรามาอะไรครบ
อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์เสริม
ตอนแรกตามนึกว่าแม่จะแบบซอยพริกลงอย่างเงี้ย
เราจะไม่ทุบ อ๋อ ไม่ เราจะตำไว้เลย
พวกต้มยำนี่ไม่ใส่กระเทียมใช่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
อืม
เดี๋ยว มันเดือดแล้ว เราเอา กุ้งเราลงก่อนเลย เดือดปุกๆแล้วใช่ไหม
อือหือ
กุ้งปลาหมึกลงไปเลย
มันจะคาวไหมอ่ะ
ไม่คาว
อือหือ โอ้ยได้กลิ่นเครื่องต้มยำ
กินใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วพวกมะเขือเทศนี่ใส่ตอนไหน
เดี๋ยวก็ใส่ค่ะ
อืม
นี่เราตำไว้ก่อนนะ
ได้ครับ
เราตำพอบุบๆอย่างนี้ก่อนเนาะ
ได้ได้
โอเค
ไม่ได้ตำแหลกใช่ไหม
ไม่ตำละเอียด เราจะเอาประมาณนี้
ครับ
มันอยู่ที่คนนะ
แบบว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยเหรอ
ใช่ แล้วทีนี้เราก็จะมะเขือเทศเราเอาลงไปเลย
ยังไม่หั่นนะ
ใช่
ลูกเล็กจัง
ลูกเล็กก็มี ลูกใหญ่ก็มี ลูกเล็กเราก็ใส่ มะเขือเทศนี้เขานิยมใส่ส้มตำ
มันคือมะเขือเทศอะไร
มะเขือเทศตำส้มตำอันนั้น อันนี้มะเขือเทศลูกใหญ่ เขาจะทำใส่สลัด
อืม
หรือไม่ก็อบนะ แต่ว่าแม่ชอบ
อืม
แม่ก็เลยซื้อมา ซื้อมาเพราะชอบ
เข้าใจได้ เห็นในพวกไอ้นั่นอะต้มแซ่บก็มีใส่นะ
ใช่ ใส่ลงไปละ
อือฮึ
โอเค
แต่ใส่ไม่หมดใช่ไหมเพราะลูกมันใหญ่
ใช่
เดี๋ยวจะกลายเป็นแกงมะเขือเทศแทน
มันจะ ใช่ จะกลายเป็นแกงมะเขือเทศแทนอย่างว่า
แล้วมะกรูดนี่ยังไงหั่นไหม
เดี๋ยวให้มันเดือดปุกๆ ก็ฉีกลง
อืม
เตรียมไว้
ปกตินี่เขาใช้กันเท่าไหร่
ปกติก็อยู่ที่เราต้องการแต่ไม่ต้องเยอะมาก
อืมอันนี้เราทำกินกันแบบสองคนแม่ลูกนะคะ
ใช่ ปิดไฟก่อนเนาะ เพื่อต้องการให้มัน ปิดฝาหม้อ
ปิดไฟ <laughs> ปิดไฟก็งงว่าแบบอ้าว
พูดผิด
คุณจะทำแล้วคุณปิดไฟ
ปิดฝาหม้อเพื่อ เร่งเร้าความร้อนของมันให้มันร้อนขึ้นมาเร็วๆเนาะ
แล้วเราจะทำอะไรกันต่อ
เราก็จะ ล้างเขียง ล้างมีดไว้ก่อน
แล้วเห็ดจะได้ใส่ตอนไหนครับ
เห็ดก็เนี่ยเดี๋ยวก็ใส่ นี่มาแล้ว เห็ดหนูชอบใช่ไหม
ใช่ ขอให้แม่มาเยอะๆแม่ก็บอกนี่ก็เยอะแล้วนะ
เยอะแล้ว เยอะแล้ว มันจะเยอะอุดมไปด้วยเห็ด
ฉันรักเห็ด
มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว
เริ่มเดือดเหรอ
เห็นไหม นั่นไง มองดูดิ
อืมเห็นแล้ว โอ้จาม
รอแป๊บหนึ่ง เกิดมาแล้ว ลง พระเอกของน้องแตม
มันต้องต้มนานไหมหรือว่าไม่เท่าไหร่
ไม่นาน พระเอกของพี่แตมมาแล้ว มาแล้ว
จีบได้นั่นคะชอบกินเห็ดมาก
ได้
จีบได้ด้วยเห็ด แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการจีบนานหน่อย
ลงด้วยใบมะกรูด
กลิ่นเครื่องแกงตีขึ้นจนแบบจามเลยอะ สดชื่นโอ้ยหอมกลิ่นมะกรูด
หอมแล้วใช่ไหมทีเนี้ย
ใช่ครับ
เป็นกลิ่นยำแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
รอแป๊บหนึ่ง
ไม่เอาน้องคนนั้นกลับเข้าไปเหรอ
เอากลับน้องกลับไปน้องกลับไป <laughs> น้องกลับไป เดี๋ยวเราปิดไว้หน่อยหน่อยนึงเนาะเพื่อให้เห็ดมัน สุกดี
แล้วก็ไม่ให้น้ำมันในนี้ใช่ไหมดันฝาหม้อ
ใช่ นี้เราก็กลับมาที่เดิม มีถ้วยนี้แหละเราจะเอาใส่ที่ในถ้วยนี้ต้มยำ
อือฮึ ได้ ทุกคนเคยแบบต้มไข่หรือต้มอะไรแล้วแบบปิดฝาหม้อไว้อีกทีแล้วน้ำมันฟดออกมากันไหม แต่แบบเคยเปิดไฟร้อนเนี่ยเออน้ำมันเดือดแล้วมันดันฝาหม้อ
น้ำมันเดือด แหมภาษาลาววันละคำภาษาอีสานวันละคำมันฟด <laughs> มันเดือด
ก็เห็นยายชอบใช้คำนี้อะมันก็ติดจากเขามา
มันเดือดออกมาค่ะมันเดือดค่ะลูกมันเดือด
อะไรนะน้ำมันจะฟงออกหนูก็ฟงคืออะไรวะ
กระเด็นนะ
<laughs> หลังจากนั้นมาหนูก็ใช้คำนี้ร่วมกันกับเขา
เราจะเอาพริกลงนะ นี่เพื่อความแซ่บ
แล้วแต่ความชอบเลยนะใครชอบเผ็ดก็เต็มที่
ให้ละเอียดกว่านี้
ใช่หรือใส่พริกเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือแซ่บแล้วล่ะค่ะ แซ่บจนแบบ
ดูดิ แล้วอะไรต่อครับ
ทีนี้เราจะเอาพริกเผาลงหน่อยนึง
จะได้มีสีสันใช่ไหม่
ใช
คุณเอาไว้ไกลจังอ่ะมันกล้องมันจะไม่เต็มดิ
นี่ไง แค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่ใช่คุณวางไว้ตรงเนี้ยมันไกลกล้อง
เอาน้ำพริกเผาเหรอไม่เป็นไรแค่บอกก็พอแล้ว
<laughs> เฮ้ยสีมันเข้มข้นเนาะเจ้มจน
เข้มข้นเจ้มจน
เห็นบางคนทำไมเอาคาร์เนชั่นมาใส่นมสดอ่ะ
เอา อันนั้นเขาเรียกว่าต้มยำน้ำข้น
อืม
อันของเรานี่ไม่ได้ข้นขนาดนั้น
ร้านต้มยำน้ำใส
แต่ก็ข้นแล้วล่ะเนี่ย
เนาะ
ถ้าใส่จะไม่ใส่ น้ำพริกเผานะลูก
อ้าวเหรอ ถ้าใส่พริกเผาก็จะเป็นน้ำข้นไปเลยเหรอ
มันก็ไม่เชิงข้นนะแต่ว่าแม่ชอบใส่อะแม่ก็
มันจะคล้ายๆโป๊ะแตกเลยไหม
บอก ใช่ไหมมันเป็นบางคนเขาใส่ใบกะเพรานะ
หรอ
แบบแซ่บมากเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่เคยเห็นบางร้านแล้ว ถ้าเป็นโหระพานี่มันจะกลายเป็นต้มแซ่บใช่ไหม
โหระพาโอ้ยไม่เคยเห็นใส่นะ
เอาเห็นร้านที่ร้านอีสานที่เคยไปกินร้านหนึ่งเขาใส่ไปโหระพาในต้มแซ่บ
อ้าวเหรอ เพื่อความหอมนะเราจะใส่ใบผักชีไปก่อนเพราะแม่ชอบ
อืม อ่าฮะชอบเหมือนกัน
แล้วค่อยใส่ใหม่อีกที
โอ้โห ฟาดพรัวลงไป
ถั่วเลยค่ะไม่ได้ยุ่งยากเลย
รู้ว่าชอบแต่ไม่คิดว่าจะชอบขนาดนี้
นี่เห็นไหมน่ากินแล้วยังไม่ปรุงนะ
ใช่
ชมความน่ากิน <laughs> ทีนี้เราก็จะปรุงแล้วนะคะ
ครับมาเลยครับ
เราแป๊บนึงนะคะ
ใส่อะไรบ้างอะ
เราจะใส่น้องเกลือไปหน่อยนึงไหนๆละ เกลือนิดนึงนะคะ
ครับผมใส่มาเลยครับ แต่เราก็มีน้ำปลานี่ แล้วทำไมยังใส่เกลือเข้าไปอีกอะ
เราจะอ่อนไฟนะ เราจะทำงานปรุงอ๋อ เกลือนี้ ให้โซเดียมกับร่างกาย นี่
น้ำปลาก็โซเดียมค่ะ
เฮ้ยมันคนละแบบอ่ะ ไอโอดีนไง นี่บีบมะนาวนะ
อ่าฮะ
เราจะปรุงในหม้อนี้เลย
ได้
น้ำมะนาวไม่เป็นใจอีกแล้ว
น้องเหมือนน้ำจะเยอะนะ แต่พอบีบจริงๆแล้วก็ไม่
แต่ไม่ แบบสุดแรงเลยค่ะ
กล้ามจะขึ้น
มะนาวนี้ 2 ลูกเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้จะเปรี้ยวหรือเปล่า
อุ้ย
เราชอบกินเปรี้ยว
คุณใจเย็นๆ ไม่ใช่สงกรานต์ ไม่ต้องสาดมา
เอ๊ะมันไปเหรอ
เออ
น้อยไปหน่อยหรือเปล่าอ่ะ ดูมันเหมือนไม่มีน้ำเลยอ่ะ
เอาแล้ว
โอ้ไม่ได้แล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวไปหามาใหม่
อันนี้มะนาวตลาดเหรอ
มะนาวบ้าน
<laughs> ที่บ้านปลูกต้นมะนาวไว้นะคะ ช่วงนี้ลูกกำลังดก
แต่ว่าไม่มีน้ำ รอหน่อย
แปลกๆ
แผนไว้ตรงนี้แหละ
ได้ครับ เนี่ยแหละทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็จะอยู่กับแตมนะ
มะนาวไม่มีน้ำ
ปล่อยให้สาวคนนั้นไปตามหามะนาวก่อน ซึ่ง ก็ยังไม่ได้ชิมนะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว แต่คิดว่ามันน่าอาจจะไม่เปรี้ยว ตอนนี้เขาก็เลยจะทำการไปหามะนาวเพื่อมาเติมต่อให้มันเปรี้ยว จะได้รสชาติต้มยำที่เข้มข้น สมกับเป็นต้มยำไทย มาแหละ หลังจากที่อยู่โซโล่เดี่ยวมานาน
อะไรเหรอ
<laughs> ก็นี่ไง ระหว่างที่แม่ไปเอามะนาวก็แบบ ทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับแตมนะ
<laughs> นี่นะ มะนาวนะ มาแล้วลูกเหลืองเลย
เออสีเหลืองเลยอ่ะ
อันที่หั่นไว้ก่อนไม่กล้าเอามาใช้มันนานแล้ว
ไม่เป็นไรเขาเห็นแค่ซีกนี้แหละ อย่าลืมเอาเมล็ดออกนะทุกคนกินไปมันจะขม
นี่ น้ำเยอะเลยแม่
เออสะใจเลยอ่ะ
<laughs> สะใจเลย
มันยังเปรี้ยวอยู่ใช่ไหม
มันเปรี้ยวอยู่ค่ะ โอเคนะ
อุ๊ย
บีบสเม็ดกระเด็นเลยใช่ไหมคะ
<laughs>
ขอล้างมือหน่อยนึง
ได้ครับ กลิ่นเปรี้ยวขึ้นเลย
เราทำการล้างมือนะ กินเปรี้ยวมาแล้ว กินอร่อยมาแล้ว
เออแซ่บ
แซ่บๆ นี่น้ำปลา เราจะใส่น้ำปลาทัพพีหนึ่งนะคะ
ๆก็เมื่อกี้ก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะอุ้ยไม่ทับพีหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้เห็น
เกลือนิดเดียว เกินค่ะเกินค่ะ พูดผิด
แรงมาก
<laughs> ไม่แรง อันนี้ชูกำลังนะคะ จึ้ง
ยาใจ
สองจึ้ง พอแล้ว โอ
น่าจะพอตั้งแต่น้ำปลาแล้ว
้ มันเรายังไม่ได้ใส่อะไรไง มันก็ต้องใส่ประมาณนั้นอยู่แล้ว
อย่าว่าเรายังไม่ได้ใส่อะไร เรายังไม่ได้ชิม
ทีนี้เราจะเอาความหอมของมันโดยการใส่ผักชีนะคะ
เพิ่มเข้าไป add on
แอดออนเข้าไป ผักชี
ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าเป็นต้มยำเห็ด
ปิดฝา
ต้มยำผักชี หรือต้มยำมะเขือเทศ
<laughs> คือแม่เขาชอบนะ
ใช่ เขาจะชิมเหรอ
เดือดแล้ว ใช่ชิมแล้ว
อ๋อก็คือใส่ผักชีไปแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไฟเลยเหรอ
ใช่เพื่อความหอมของมันได้กลิ่นหอมไหมเรา
อืมฮึ อยู่ไกลอ่ะ
อืม อือหือ
อือหืออยากชิมมั่ง
ใส่น้ำปลาอีก
ไม่น่าใช่ละ บอกว่าอยากชิมมั่ง
อือหือ
อือหืออยากชิมมั่ง
เอาสิ
ยืนกอดอกรออยู่ตรงเนี้ย
เอา
เฮ้ ขอบคุณค่ะ
แต่ขอเติมปลาอีกหน่อยนะ
ได้
ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยใส่น้ำตาลทรายหน่อยนึงดีไหม
ใส่มะนาวเพิ่มดีไหม
เฮ้ยไม่พอแล้ว
อ๋อรู้สึกไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวเธออย่ามาบอกไม่เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วใส่ชูรสหน่อยนึงมาชิมใหม่ทีเนี้ย
เรารู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวให้เธอชิมใหม่อู้อร่อย โหไม่เคยทำได้อร่อยขนาดนี้มาก่อน
คือทุกคนอันเนี้ยคือปัญหาที่ยิ่งใหญ่นะแม่เราเป็นคนกินเปรี้ยวแต่แตมเป็นคนกินไม่เปรี้ยวแต่วันเนี้ยแม่บอกว่าเปรี้ยวแล้วในขณะที่แตมบอกว่าไม่เปรี้ยวเกิดอะไรขึ้นกันครับ
อร่อยละ จบแล้วนะ
อือฮึ
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวเราไปกินกัน
ดีเลยอ่ะ
พอดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีเลยดีเลย
อืมมาเด้อพี่น้อง
ลาวออกเลย <laughs> ลาวออกเลยมาเด้อพี่น้องเลย
อยากให้มาชิมด้วยกัน
อยากให้มาชิมด้วยกันนี่โอ้โห
อืม
มันน่าไม่น่ามันน่าไม่น่า ว่าชามหนึ่งมันไม่ใช่ชามหนึ่งแล้วนี่ โอ้โหดูสินะ
จริง
อือหือ ท่านผู้ชม เน้นๆเลยกุ้งเนี่ย
ปลาหมึกกุ้งเห็ด
ที่หมึก
มะเขือเทศ ผักชี มาให้หมด นี่ค่ะของชอบใคร
อือหือ
อันลูกชิ้นเหรออ๋อเห็ด <laughs> มันมองฝั่งนี้มันเหมือนลูกชิ้นเลย
เผ็ดค่ะ อืม
อืม สำหรับใครที่ชอบกินหนวดปลาหมึกนะครับ
เราเลยเองนั่นแหละชอบกินหนวดปลาหมึก
ใช่มันจะกรุบกรุบถ้าสำหรับแม่แม่ชอบแม่บอกว่ามันจะกรุบกรุบเคี้ยวสนุกดี
เราตักไปให้พวกพี่ๆเขากินด้วยเลยถ้วยใครถ้วยมันเนาะ
อือฮึ จ้ะ หรือไม่ก็ให้เขามาตักเองอ่ะ
ตักด้วยกันนี่แต่ชามใหญ่มันมีช้อนกลางอยู่แล้ว
อืมโอเค ไม่ใช่เขากินข้าวหนีเราก็ไปหมดแล้วเหรอ
ยัง
อืม
ไม่มีใครกินอะไร
อ๋อ รออยู่กับเราดีเอง
โอ้ เขารอเราทำให้เสร็จไง
อืม
เขารู้ว่าแม่ทำอาหารอร่อยไง
อันนี้อวยตัวเองหรืออะไร
เอาก็ตามที่หนูการันตีนั่นแหละ หนูว่าไงล่ะ
การันตีถูกการันเตอร์ นี่อย่างนี้เลย
นี่ เยี่ยปากละ ท่านผู้ชมเหลือไว้ให้น้องแตมอีกหน่อยนึงเนี่ย
น้ำลายไหลอ่ะ ขอบคุณค่ะ เธอจะจับได้ใช่ไหม มันจะร้อนดิ
ได้ค่ะ
ระมัดระวัง
คุณคะ เราก็จะลากันไปแล้วนะ กับต้มยำชามใหญ่ชามนี้สองสหายของเราก็คือกุ้งกับปลาหมึกจ้า ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไปกินกันเลย
เย้
เย้